ครับผมกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับนะ อยู่กับช่อง YouTube ชัยหลามมักจก Channel ครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ แคท สามหนึ่งสอง ซี คันเดิมครับผมนะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานเลย จะเดือนนึงได้แล้วมั้ง อยู่กับงานตักดินขายครับผมนะ ตักหน้าดินครับ งานลอกนาน่ะ อยู่กับทีมงานโชคคุณดินครับผมนะ ทีมงานเดิม รถเสียโต้งครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานครับผมนะ ว่าไม่ว่าง ไม่ว่างแล้วก็ขี้เกียจด้วย ก็เลยไม่ได้ลงคลิป ตักเต็มแล้วครับผม วันนี้ก็วิ่งสี่คันเหมือนเดิมครับผมนะ วิ่งสี่คันเหมือนเดิม หกล้อสี่คัน ลองนาบางๆครับผมนะ แกใส่ฟันแหลมมาเลยครับผมนะ ก็ขุดดินดีไปแล้วครับอาร์มยาวมากครับวันนี้ ร้อยยี่อาร์มยาวครับผมนะ เป็นสเปคที่ใครหลายๆคนชื่นชอบครับ อาร์มยาวๆ ใหญ่ๆยาวๆเนี่ย ยืดไกลแกตักดินไปรองพื้นแล้วนะหรือเปล่าโอ้แต่ตัวเดินแรงมากครับผมเนี่ย ถ้าตัวเดินไม่แรงพอนี่คือมันเดินเลี้ยวไม่ได้นะครับเผื่อๆจะได้เอามือเกาะเลยแหละ ถ้าตัวเดินแรงไม่มี จากเสร็จหนึ่งเที่ยวก็อุ้มดินรอครับผมเนี่ย รอรถดำครับ มาแล้วครับตัวแรงประจำทีมงานรถคันนี้ทำใหม่ครับผมนะ สวยเลย คลิปผมก็จะเงียบๆหน่อยครับนะเพราะว่าไม่มีอะไรจะพูด ไม่กล้าพูดทุกคนเยอะ โอ้เร็วครับเร็ว เร็วนะครับแค่ตัวสี่ ไม่รู้ว่ารถเร็วหรือคนขับเร็วก็ไม่รู้ คนขับน่าจะเร็วน่าจะเร็วกว่ารถ ทีมงานนี้มาจากบุรีรัมย์เลยนะมาหาทำงานอยู่หนองหาน คนบุรีรัมย์นั่นแหละครับ ลอกนาฝีมือมากเสียตรง เท่าแก่ขับเองนะครับ รถแมคโครคันนี้ก็จะมีอยู่สองคนนะครับที่ขับ เห็นจะมีเสียโต้งกับ น้องต้านั่นแหละครับ ที่ขับแมคโครคันนี้ หรือมีคนอื่นขับด้วยก็ไม่รู้นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วน้องต้า วันนี้ขับล็อกครับนะปกติก็จะปกติน้องต้าจะขับคันนี้ แต่วันนี้ได้ขับล็อก อืม มาแล้วไม่ได้เจอกันนานเลย เนี่ย ตามสเต็ปครับนะรถเบาหลบให้รถหนัก หลบให้รถหนักไปก่อนแล้วนะ มาแล้ว อันนี้ก็ตัวแรงเหมือนกันนะครับ ใครมาด้วยแล้วนะ โอ้ เห็นที่รถจะไม่ว่างแล้ววันนี้ กะว่าจะนั่งไปด้วยสักหน่อย แต่มีคนนั่งด้วยแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ คลิปอาจจะสั้นหน่อย ลงช้าแถมสั้น ก็ขออภัยคนดูด้วยครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ